อย่างในจากพระโอษฐ์ก็บอกเพราะ ความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เหตุเพราะว่าเห็นอยู่โดยถูกต้อง เห็นอะไรก็คือเห็นจักษุ อันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง จักขุที่ เป็นสิ่งไม่เที่ยงเนี่ยแล้วเราตามเห็นว่ามันไม่เที่ยงอย่างนั้นจริงๆในตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเนี้ย เป็นความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ย จะเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความเพลิน จะลดลง ก็คือจะมีความสิ้นไปแห่ง นันทิคือความเพลิน เมื่อมีความสิ้นไปแห่งความเพลินเนี่ยจะมีความสิ้นไปแห่ง ความพอใจ หรือความกำหนัดคือราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ และถ้า มีความสิ้นไปแห่งความพอใจก็จะมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี พุทธติกล่าวว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี นี่ก็จะเป็นบาลี นันทิขยาราคะขโย สิ้นนันทิ นันทิขยาขยะก็คือเสื่อมไปสิ้นไป ความเพลินสิ้นไป ราคะขโยก็คือ ความพอใจสิ้นไป หรือความกำหนัดสิ้นไป ราคะขยาความกำหนัดสิ้นไปนันทิขโยความเพลินจะสิ้นไป เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน นันทิราคะขยา นันทิราคะขยาขยะก็คือเสื่อมไปสิ้นไป จิตตังสุวิมุตตันติวุจติ จิตตังก็คือจิต สุวิมุตติ วิมุตติก็คือหลุดพ้นสุก็คือด้วยดี จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี หลุดพ้นอะไรหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่ จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร แต่นี้พระสูตรนี้ก็จะต้องไปต่ออีกพระสูตรหนึ่งว่า เพราะหลุดพ้นแล้ว จึงดำรงอยู่ เราทำยังไงจะไม่ให้ จิตเนี่ยไปตั้ง ในทั้งสี่ธาตุ ถ้าหลุดได้จากสี่ธาตุเนี่ยคืออรหันต์ แต่เมื่อยังหลุดทีเดียวไม่ได้เนี่ย ก็คือ ให้มันมาเกาะในที่เดียวก่อนแล้วให้หลุดในอีกสามที่ ดังนั้นเวลามันไปเกาะ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ก็ให้รีบ ละความเพลินให้ไวที่สุด อันนี้หลักการเป็นอย่างนี้ เพื่อเป็นการปัดวิญญาณออกจากที่ตั้งอาศัยของมันไม่ให้มันมีภพ นะเพราะมีภพจึงมีชาติ พอมันมีที่ตั้งมันก็เจริญงอกงาม ก็คือมันจะรู้อารมณ์นั้นต่อไป การรู้อารมณ์ต่อไปคือการผูกติดกับอารมณ์ หรือเรียกว่าอุปติคือชาติเกิดแล้ว เราก็ต้องทำชาติเนี่ยให้เหลือสั้นที่สุด แล้วก็ทำการโน้มไปสู่ภพ ให้เหลือน้อยที่สุด ก็ให้มันโน้มมาสู่ที่เดียวที่ตั้งเดียวคือรูป นะ พออยู่ที่ตั้งเดียวคือรูปเนี่ย ทีนี้ก็ อาศัยตรงนี้เป็นวิหารธรรม เป็นธรรมเครื่องอยู่ ขณะที่อาศัยตรงนี้เป็นธรรมเครื่องอยู่เนี่ยเรากำลังเพียรเผากิเลสแล้ว เพราะจิตที่ตั้งตรงเนี้ยมันก็จะดับพอดับปุ๊บมันก็จะอยากไปอีกสามขันธ์ ที่เหลือสามที่ที่เหลือยังอยากอยากจะไปตั้งตรงนั้น ความอยากจะไปตั้งในอีกสามที่เนี่ยคือภวตัณหานั่นเอง แต่เราก็ไม่ให้ไป เราก็พยายามรู้ตัวแล้วกลับมา รู้ลมหายใจ ขณะนี้พระพุทธเจ้าเรียกเพียรเผากิเลสแล้ว ดังนั้นเราอยู่กับสมถะ เราอยู่กับอารมณ์มันเดียวเราอยู่อย่างมีเหตุผล เราไม่ได้อยู่อย่างไม่ประกอบด้วยเหตุผล เรารู้แล้วว่า จิตเนี่ยที่อยู่ที่ที่เดียวยังไงมันก็ต้องดับ และเมื่อดับแล้วเนี่ยมันจะไปเกาะ มโนอันใหม่มโนอันใหม่จะ โน้มไปสู่อารมณ์อันใหม่อันไหนไม่รู้ตามอนุสัยความเคยชิน แต่ถ้าไม่ใช่กาย เราจะทิ้งมัน ตัวนี้ก็คือ เราต้องมีความรู้ตัว ว่า อันเนี้ยไม่ลืมหลงในลมหายใจ ต้องกลับมาลมหายใจ ตัวนี้ก็เป็นการสร้างอุปนิสัยใหม่ ให้เราเนี่ยเคยชินอยู่กับอารมณ์นี้ อารมณ์คือลมหายใจหรือกายเนี่ยพระองค์จึงเรียกว่าเป็นกุศลาสี เป็นกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นขณะที่ จิตอยู่กับกาย เป็นอารมณ์อันเดียวเป็นกุศลาสีกองกุศล เป็นการสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจให้อยู่กับกาย ให้อยู่กับอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวก็ถูกเรียกว่าสมถะ สงบ สังวรสำรวม ขณะที่ อยู่กับอารมณ์อันเดียว จิตที่สร้างอารมณ์อันเดียวนี้ที่สุดก็ต้องดับ พอดับเนี่ยถ้าเราเห็นความดับ เราดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิมเห็นความเกิด เราจะเห็นการเกิดดับของตัวจิต ที่มีการเกิดดับอยู่ตลอด หรือเห็นจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังคือมีการเปลี่ยนตลอด ไม่สามารถอยู่ กับอารมณ์อันเดียวคงที่ได้ มีการเปลี่ยน เราจับมาอยู่ใหม่มันก็จะเปลี่ยนอีก จับมาอยู่ใหม่มันก็จะเปลี่ยนอีก เนี่ย ความเป็นละหุปริวัตตังแล้วมันเปลี่ยนเร็วมากด้วย การเห็นตรงนี้เรียกว่าเป็นการเห็นโทษ เป็นปัญญา ปัญญาตรงนี้ถูกเรียกว่าเป็นวิปัสสนา ดังนั้นวิปัสสนากับสมถะก็อยู่จุดเดียวกันตรงนี้นี่แหละ อันเดียวกันที่เดียวกัน สมถะวิปัสสนาเป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์แปด ขณะเจริญมรรคมีองค์แปดขณะเจริญสมถะวิปัสสนาเจริญอานาปานสติ โพชฌงค์เจ็ด ก็บริบูรณ์ นั้นสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดบริบูรณ์ ด้วยการที่เราตั้งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือกายหรือลมหายใจ นี่คือเหตุผล ที่เมื่อเรา มีสุตตะมากขึ้นเราจะรู้ ว่า เราไม่ได้อยู่กับสมถะเพียงอย่างเดียว ขณะนี้มีการพยายามที่จะละ การสร้างภพการสร้างการเกิด ของตัวจิตไปด้วย นั่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระผู้มีพระภาคจึงให้เราละนันทิเรื่อยๆความเพลิน ขณะที่มีไปรู้อารมณ์อื่นนอกจากกายปุ๊บเนี่ยให้รีบละ ตลอด ทีนี้อารมณ์อื่นที่หลุดไปเนี่ย มันก็มีทั้งกุศลอกุศล ถ้าเรายังไม่มีกำลังพอที่จะทิ้งทุกความคิด ก็ให้มีกำลังที่จะทิ้งความคิดในส่วนอกุศลก่อน เพียงแค่เราตั้งจิตทิ้งอกุศล ตลอดไปเลยทั้งชีวิต แล้วทำให้อกุศลเนี่ยไม่มีในจิตเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระเจ้าบอกคนคนนี้จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม เพียงแต่ ปรารภความเพียร ทิ้งอกุศลไปเรื่อยๆตั้งจิตไว้ในส่วนของกุศลคือกายของเราหรือลมหายใจ สามารถปรินิพพานได้เลย นี่คือเหตุผล เป็นไปตามลำดับขั้น แต่ถ้าเราไม่ทราบเหตุผลแวดล้อมเหล่านี้เราจะคิดว่ามันเป็นสมถะเฉยๆอันนี้ในฉบับหลวงก็ จะแปลแบบนี้ว่า ภิกขุนั้นชื่อว่าเห็นชอบเมื่อเห็นชอบ ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลิน จึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะ จึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะ เราจึงเรียกว่า จิตหลุดพ้นดีแล้ว สุวิมุตตันติวุจติ สุวิมุตตันติวุจติ วุจติก็คือกล่าวว่า สุวิมุตติก็คือหลุดพ้นดีแล้ว นันทิราคะขยา ความเพลินความพอใจ ความเพลิน กับราคะความกำหนัดสิ้นไป จิตไม่ใช่ของเรา เพราะจิตหลุดพ้นแล้วจึงดำรงอยู่ ความดำรงอยู่ไม่ใช่จิตดำรงอยู่ เพราะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลง ตลอด จิตจะดำรงอยู่ได้ต่อเมื่อมีอารมณ์ไปตั้งอาศัย แต่ความดำรงอยู่ตรงนี้ก็คือตัวอสังขตาธาตุ ธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ เพราะดำรงอยู่จึงยินดีร่าเริงด้วยดีเพราะยินดีร่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตน ก็คือการดับเย็น ดังนั้นการละนันทิ เพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้ จิตหลุดพ้นจาก ที่ตั้งอาศัยทั้งสี่ ทำให้เข้าถึงอสังขตาธาตุได้ ให้เราดูหลักฐาน